วันนี้เรามาจับปลากันดีกว่านะครับ ทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ปลาดีๆไหมนะ จะเป็นยังไงก็กดไลค์และลุยกันเลย มาถึงเราก็ต้องคุยกับคุณคนนี้ก่อนนั่นเอง คุณมาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม เขาถามเราว่าอย่างนั้น เราจะถามเขาว่าเกี่ยวกับภารกิจนั่นเอง โอเค ความคืบหน้าของฉันเป็นอย่างไร เราคุยแบบมั่วๆไปก่อนนะครับ ชุบเผื่อจะได้ quest ดีๆมา ชุบ สวัสดีครับสุดหล่อ มีตะข่ายมีอะไรแนะนำไหมครับ สวมใส่ตะขอของคุณ ได้เลย จัดไปครับ สวมใส่ตะข่ายแบบนี้แล้วเราก็จับปลาแบบนี้ครับ โยนไปแล้ว โยนสิจ๊ะ โยนเรียบร้อยเด้สุดยอดได้ปลามาแล้วกดคลิกครับ ได้มาแล้วก็ต้องกดคลิกนะครับ ดูเราได้ปลามาหนึ่งตัวปลาแบนๆตรงนี้นั่นเองสุดเจ๋ง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อย ฉันก็อยู่ตรงไหล่แกนะ เดี๋ยวเราจะลุยไปด้วยกันนะ ได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปขายปลาก่อนนะครับเราได้ปลามาแล้วเราก็ขายทั้งหมดไปเลย แล้วเขาจะมีระบบสอนเล่นให้เราซื้อของด้วยตะข่ายอู้เปลี่ยนตะข่ายใหม่เลยมาถึงราคา500นั่นเอง โอเคเราเปลี่ยนตะข่ายละ สวัสดีครับคุณ ผมมาคุยด้วยครับ ลองจับปลา5ตัวทั่วไปคุ้นเคยกับท่าเรือได้เลยครับ quest ก็คือให้เราตกปลา5ตัวนะครับ แล้วก็ให้เราคุ้นเคยกับท่าเรือนั่นเอง โอเค เราจะได้คุ้นเคยกับท่าเรือละ เราจะได้ตกปลาคุ้นเคยกับท่าเรือหน่อยสิ มาดูกันว่าเราจะได้ปลาดีๆหรือเปล่านะ ได้กุ้งมาหนึ่งตัว ได้กุ้งมาอย่างนี้ ดูกุ้ง ปลาหมึกไม่ใช่กุ้ง ทำไมเขียนกุ้งล่ะเนี่ยโถเอยชุบ โยน เรียบร้อย มา เรียบร้อย ดึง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 นี่ได้ของดีแล้ว ได้อะไรมานะเนี่ยไม้ ได้ไม้มา แล้วก็ได้ปลาหมึกมาหนึ่งตัว โอเคนี่ มีคอลเลกชันด้วยเห็นไหม เราได้ปลาหมึก ได้ปลาตัวแบนมาสักหนึ่งตัว เป็นไงล่ะ สุดเจ๋ง อุปกรณ์เราสวมใส่ตะข่ายเก่าอยู่ เราสวมใส่อันใหม่แล้วตอนนี้ โอ้ สุดยอด ตกปลาไปให้ได้5ตัว เติมแล้วได้เวลาคลิกแล้วดีได้ปลามาแล้วหูปลาดาบ ได้ปลาดาบได้แร่ทองแดงมาด้วย เป็นไงล่ะ ได้ปลาดาบไหนดูปลาดาบสิอุ้ยมีเม่นทะเลซะด้วย สุดเจ๋ง โอ้โหตกได้ของดีก็ไม่บอกอะเนี่ย ต้องรอก่อนรอก่อน รอให้เต็ม3นะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเขาจะมีให้เราคลิก ตอนนี้แห่กำลังจมน้ำอยู่ แล้วก็คลิกเลยแบบนี้ชูบตูม ได้มาแล้ว5ตัวนั่นเอง สวัสดีครับ ได้มา5แล้ว สวัสดีครับได้มา5แล้ว คุณเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมเยี่ยมมากเขาว่าอย่างนั้นนะเด้ตอนนี้เราระดับ2แล้วทุกคน เราระดับ2ละ ซึบตกปลากดคลิกรัวๆจุ๊บโอ้โหได้มาอีกแล้วเพียบ ได้มาเพียบเลย สุดยอดขายกันเลยครับได้มา300กว่าบาท โอ้โหถ้าเราเปลี่ยนแหดีขึ้นกว่าเดิมเราน่าจะได้แบบว่า ปลาที่มันโหดเหี้ยมกว่านี้แน่นอน จับปลา3ตัวแบบไม่ธรรมดาโอเค จัดไป ฟึบเตรียมตัวร้อยแหจมน้ำก่อนนะครับ3นี่3 2 1เรียบร้อยได้เวลาดึงแล้ว ซุปโอ้โหได้มาเพียบ ได้ปลาหมึกมาเต็มเลยดูดิได้ปลาหมึกมาเพียบเลย โอ้ได้แต่ปลาหมึกว่ะทำไมมีแต่ปลาหมึกนะเนี่ย รอก่อนมีโชคบวก1ด้วยนะครับอันแหอันใหม่นี้ สุดยอด ซืบแล้วก็ตก คลิก เรียบร้อยได้อะไรมามั่งไหม หนอนทะเลเป็นไงล่ะไหนดูซิหนอนทะเล เป็นเปลือกหอยนั่นเองแล้วก็ขวดแก้วใครบางอาจมาทิ้งไว้ที่นี่นะเนี่ย ถ้าหลกตกทะเลไปแล้วไม่ใส่รองเท้าก็จะโดนนะเนี่ยบางอาจมาทิ้งไว้ได้ไงริมทะเล ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยสุดยอดไปเลยเราตกก่อนดีกว่าเดี๋ยวเลยครับเราก็ต้องหว่านแหลงไปก่อนนะครับจังหวะแรกแล้วก็คลิกรัวๆเพื่อที่เราจะได้ของดีเยอะมาก โอ้ยสุดยอดเรามีขวดแก้ว ดูก่อนนะเราได้ขวดแก้วมาละนี่ได้ของคอลเลกชันเต็มไปหมด มีไพลินด้วยอุ้ย สุดยอดแสดงว่าเราจะต้องขายได้แพงมากแน่นอน600อุ้ยขายได้600เดี๋ยวเราซื้อตะขอเนี่ยแหละ ซื้ออันนี้ 4,000 เลยแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่ตกปลาใหม่กันดีกว่า เราต้องไปหาตกปลาใหม่ละหาที่ใหม่ละเปลี่ยนที่หน่อยสิ ที่เดิมรู้สึกว่าจะไม่ค่อย work ละที่นี่น่าจะ work อยู่ลองดู โอ้ยแสดงว่าโอ้ตะข่ายเราไม่เพียงพอที่จะโยนในที่เมื่อกี้นะครับโอ้โหแสดงว่าเราจะต้องอยู่ที่แรกฟาร์มไปก่อนแน่นอนเลยเพื่อที่เราจะเก่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองพอเราฟาร์มแล้วได้ ตะข่ายที่มันดีขึ้นกว่าเดิมแล้วเราค่อยเปลี่ยนที่ตกปลานะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนดีกว่านะไปกันเลย let's go และตอนนี้เราทำ quest เสร็จแล้วเรามาคุยกับเขากันดีกว่านะครับ สวัสดีครับเกี่ยวกับภารกิจครับผมมาคุยแล้วยอดเยี่ยมมากเก่งขึ้นแล้วนะจ๊ะเด็กน้อยขอบคุณครับต่อไปเป็นจับปลา8ตัวนะครับ quest ต่อไปนั่นเองจะมี quest ให้เรารับเรื่อยๆโอเค แต่ผมตกปลามาสักพักหนึ่งแล้วโอเคทุกคนซึบเดี๋ยวเรามาขายกันดีกว่าดีเดี๋ยวมา 1,900 เลยเป็นไง อีกเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูก่อนนะเท่าไหร่อุ้ยอีก200ก็จะสามารถซื้อตะข่ายใหม่ได้แล้ว หูสุดเจ๋งอย่างเอาโอเคมา ต้องรอให้จมน้ำก่อนนะครับดีให้แหจมน้ำไปก่อนจะมีหลอดข้างล่างเห็นไหมครับ ตรงที่เมาส์ชี้นั่นเอง แล้วก็พอ3แล้วเขาจะให้คลิกเห็นไหมมันจะทำให้เราตกปลาได้เยอะขึ้นนั่นเอง จะทำให้ปลาอยู่ในแหเราเยอะขึ้นนะครับ สุดยอดไปเลย ซื้อปลาเติมน้ำเติม ชืบ3 2 1คลิกเลยรัวๆซื้อได้ดีๆไหมได้ดีๆไหม ซึบเดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะพอเราซื้อแหอันใหม่ได้แล้วนะเราจะไปเปลี่ยนที่ตกปลาได้ไหมนะครับโอเคเดี๋ยวหรือว่าต้องรอ quest ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูกันซื้อมาจุ๊บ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  ซุปได้ปลามาเพียบ ได้ปลามาเพียบ ได้ปลามาเพียบครับสุดยอด เด้อเรามาคุย quest สวัสดีครับ สวัสดีเด็กน้อยเกี่ยวกับภารกิจของฉันคุณกำลังเรียนรู้น้ำเป็นอย่างดีเขาว่าอย่างนั้น คำนวณเวลาในการจับปลาอย่างแม่นยำเขาว่า คำนวณเวลาในการจับปลาอย่างแม่นยำเป็นยังไงนะ เราลองดูหน่อยสิ คำนวณเวลาเราต้องเติมน้ำ1 2แล้วก็3แบบนี้แล้วก็คลิกตูมสุดยอดคำนวณเวลาคือการโยนแหนั่นเองโอเค quest นี้ก็คือการโยนแหไปนั่นเองไม่จำเป็นต้องรออะไรนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเราต้องรออยู่แล้วเพราะว่ารอให้แหจมน้ำนั่นเองจะได้มีปลาเยอะๆสุดยอดคลิกตูมได้มาเยอะมากมีแร่ด้วยเป็นไง สุดยอดนะเราก็มาขายกันเลยสิครับได้มา400แล้วเพียงพอที่จะซื้อแหอันใหม่แล้ว 4,000 ซื้อเลยเรียบร้อยซื้อมาแล้ว สวมใส่หรือยังนะ สวมใส่หรือยังนะตะข่าย สุดยอดอันนี้บวกโชค2สวมใส่แล้วโอเค นั้นเรามาดูกันว่าเราจะไปได้ที่ใหม่ได้ยังนะโอเคมา อยากมาที่ใหม่แล้วดิหรือว่าเราจะต้องมาซื้อแห่ตรงนี้หรือเปล่านะ อันละ30,000เพื่อตกปลาแถวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ซุปอ๋อตรงนี้ก็ได้แล้วใช้แห่อัน 4,000นะครับถึงจะตกได้นั่นเอง โอเคเราสามารถเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆได้ทุกคน สุดยอดแล้วแต่ความเก่งกาจของเราแล้วเราก็จะได้ปลาดีขึ้นด้วยเป็นไง ดู มีปลามีหมึกมีอะไรเต็มไปหมดตรงมือเรานะครับ ตรงมือเรานะครับมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับสุดยอด โอ้โหสุดเจ๋งไปเลยเราไม่สนใจ quest แล้วดีกว่าไหม ไม่ได้เด็กน้อยเราต้องสนใจ quest ด้วยได้เลยครับสุดยอดไปเลยมาเราจะดึงแหรอบนี้ละอู้แต่ได้น้อยนะเนี่ย ได้น้อยไปหน่อยหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวเราไปส่ง quest กันก่อนดีกว่านะครับ มาไป ส่ง quest เลยสวัสดีครับคุณสุดหล่อผมมาส่ง quest แล้วครับเกี่ยวกับภารกิจนะครับต่อไปจับปลาหนึ่งตัวระดับหายาก โอ้ใครจะไปหาเจอนะเนี่ยระดับหายากซะละ ระดับหายากเลยเหรอ มีแต่ระดับแปลก อ้าวเราได้เลยเฮ้ยได้เลยจริงระดับแปลกคือระดับหายากแล้วอะ โหได้ตัวอะไรวะของจริงว่ะ ของจริงว่ะงงมากๆแต่ก็โหดอยู่ ซื้อส่ง quest ต่อสวัสดีครับเกี่ยวกับภารกิจนะครับ ต่อไปคือขายปลา10ตัวนั่นเองเด็กน้อยเดี๋ยวเลยสวัสดีครับเพื่อน สวัสดีเด็กน้อยฉันมีนางฟ้าอยู่รอบตัวด้วยโอ้สุดยอดเลยครับเท่มากเลยเพื่อน สวัสดีเด็กน้อยฉันกำลังตกปลาอย่างตั้งใจ ได้เลยครับไว้เจอกันนะครับเราต้องมาขายปลากันก่อนเพราะเรามี quest นั่นเอง ขาย10ตัวเรียบร้อยแล้วเราก็มาส่ง quest ต่อ ซื้อสวัสดีครับผมต้องการส่ง quest ครับเกี่ยวกับภารกิจนะครับต่อไปคือการจับปลา15ตัวนั่นเองฝนตกหนักแล้วทุกคนโอ้โหฝนตกหนักแล้วตากฝนอย่างนี้ไม่ได้นะแต่เราสะเทือนน้ำสะเทือนบกนั่นเองเราไม่กลัวอะไรต่อภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้นเราจะมาตกปลาแล้วต่อไปเป็นบึงที่นี่เรียกว่าบึงนั่นเองบึง backwater หรือเปล่านะ สุดยอดมาชึบโยน เรียบร้อยแล้วก็รอจังหวะนิดนึงตรงนี้น่าจะดีนะใช่แล้วล่ะเด็กน้อยฉันตกอยู่ตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้วฉันได้แต่ของดีงดงามโอ้สุดยอดเลยครับเพื่อน ใช่แล้วล่ะฉันระดับ8แล้วนะเด็กน้อย9แล้วล่ะอู้ระดับมากกว่าเราอีกเก่งมากเลยทำไมเก่งจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเด็กน้อยฉันของจริงเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับตาเราขุดคลิกแล้วชึบ มาได้ของดีแล้วได้กบ กบหน้าตาเป็นไง กบคือปลาคือกุ้ง คืออะไรเขียนกุ้ง อู้แต่ได้ตัวใหญ่มาเริ่มเทิมดูที่มือเรานะครับ ตัวใหญ่มาเริ่มเทิมตัวใหญ่มาเริ่มเทิม แสดงว่าตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน เรียบร้อยมาโยนแหไปเลยต้องจับปลา15ตัวนั่นเอง quest เรา ซึบซึบโยนคลิกตูม สุดยอดต่อไปจะเป็นที่ใหม่หรือเปล่านะมีที่หลายที่นะครับในแมปนี้อันกว้างใหญ่นั่นเองมีหลายที่มากๆเลยจะสามารถเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับ ซึบมากดคลิกชึบเรียบร้อยแต่รู้สึกว่าแห่นี้จะบรรจุปลาได้น้อยกว่าแห่อันที่แล้วนะครับ13ตัวเลยอะแต่รอบนี้กดได้แค่ทีละ4เองอะ ได้น้อยมาก ครบแล้ว quest เรา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูก่อนดีกว่านะครับว่าจะไปที่เกาะอื่นได้ไหมนะ โอเคดีมีที่อื่นด้วยเป็นไงทุกคนอย่างแจ๋ว มีที่อื่นด้วย สุดยอด หรือว่าจะเป็นที่หาดแล้วตรงนี้ใครมาตรงนี้ก็คือจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือเราจะเปลี่ยนแหไปเรื่อยๆนั่นเองเปลี่ยนแหแล้วเราก็จะสามารถไปตามจุดต่างๆได้แต่เราต้องอัปเกรดแหเราก่อนนะทุกคนก่อนที่เราจะไปได้นั่นเองสุดยอดเราไปส่ง quest กัน มาแล้วครับ ต้องการส่ง quest ครับผม สวัสดีเด็กน้อยเกี่ยวกับภารกิจเยี่ยมเลย ต่อไปคือไปที่ใหม่นะ ไปซื้อตะข่ายอันใหม่นะไอเด็กน้อย เรามีตะข่ายอันใหม่แล้วดิ แต่เราต้องไปที่ใหม่อ่ะ ที่ใหม่นี่คือที่ไหนอ่ะ ได้แล้วทุกคนมาส่ง quest กันดีกว่านะครับ ได้เลยเด็กน้อย สุดยอดไปเลยแกทำเก่งมากเลยแป๊บเดียวแกก็ขวาน quest มาได้เยอะแยะจะไปหมด ต่อไปเป็นคุยกับคนอีกคนนึงแล้วนะจ๊ะ ได้เลยครับ ไปคุยกับอีกคนนึงกันซื้อสวัสดีครับ เป็นหมู่เกาะแล้วตอนนี้เป็นที่ที่เรามาก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องคุยกับคนคนนี้เพื่อรับ quest นั่นเอง ตกปลาที่บึง 15 ตัว โอเคได้เลย เรามาตกปลาแล้ว เพราะเราเปลี่ยนตะข่ายแล้วนั่นเอง สุดยอดซึบสวัสดีครับ ผมต้องการจะคลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้คลิกแล้ว 4 3 2 1 0 คลิกเลยชึบได้มา 4 อย่างนั่นเอง มีปลาทองด้วยเป็นไง สุดเจ๋งไปเลย เดี๋ยวรอแบบใจเย็นนะครับ ตอนนี้เราระดับ 7 แล้วทุกคน ถ้าทำ quest ไปเรื่อยๆจะเพิ่มระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่สุดยอดคลิกรัวๆตุ๊ดๆๆๆเรียบร้อยดีต่อไปเราต้องทำ quest นี้ให้เสร็จ ฉันว่าเราทำ quest นี้เสร็จแล้วเราควรจะเลิกลากันไปดีกว่า ไว้ค่อยมาต่อ ได้เลยครับ สุดยอดไปเลยนะเราก็จะรอส่ง quest นี้ก่อนนะถึงตัวชื่อกดคลิกกดคลิกกดคลิกเรียบร้อยเหลืออีก 3 ตัวเท่านั้นเราก็จะไปส่ง quest แล้วเพราะ quest บอกว่าจับปลา 15 ตัวที่บึง นั่นเอง บึง Blackwater นั่นเอง ใช่แล้วล่ะเด็กน้อยเป็นบึงเนี่ยไม่ใช่ Blackwater หรอก ใช่แล้วครับ สุดยอดได้มาครบ 15 แล้ว ไหนดูซิว่าเราได้อะไรมาบ้าง ดูหูแล้วมีปลาทองด้วยดูทุกคน ตอนนี้คอลเลกชันเราเริ่มเต็มแล้วเห็นไหมเราเล่นมาเรื่อยๆ เราเริ่มตกได้เยอะขึ้นได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนระดับไปที่ตกที่ใหม่ๆปุ๊บเราก็จะได้แบบว่าคอลเลกชันเพิ่มขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เราต้องส่ง quest ก่อน สวัสดีครับ เก่งขึ้นแล้วนะเด็กน้อย ตอนนี้เป็นระดับ 8 แล้วนะ ได้เลยครับ สุดยอดไปเลย โอเคนะครับทุกคน ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย ฟิว